จากกรณีที่โลกออนไลน์นั้นได้มีการแชร์ข้อมูลว่า ไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าที่เดิมนั้นรู้จักในนามของสายพันธุ์อินเดีย สามารถที่จะแพร่เชื้อได้ภายใน ห้าถึงสิบ วินาที เพียงแค่อยู่ใกล้กัน หรือว่าเดินผ่านกันมันก็ติดแล้ว และที่สำคัญมันยังคงอยู่ในรูปแบบของละอองได้นานถึง สิบหก ชั่วโมงขึ้นไปนั้น ข้อมูลนี้นั้นเป็นจริงหรือไม่ และล่าสุดทางนายแพทย์ทวี โชติพิทยสุนันท์ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ ได้กล่าวถึงประเด็นดังกล่าวในงานเสวนาของกระทรวงสาธารณสุขในหัวข้อ วัคซีนโควิดไทยจะเดินต่อไปอย่างไร โดยระบุว่าเชื้อไวรัสที่เดินผ่านแล้วกระโดดไปจับคนอื่นได้ที่ผ่านมานั้นยังไม่เคยพบมาก่อน ผมว่าข้อมูลนั้นเวอร์เกินไปหน่อย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ต่อให้นั่งอยู่ด้วยกันนานเป็นชั่วโมงหากสวมหน้ากากอนามัยก็ยังสามารถที่จะป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ ดังนั้นที่ระบุว่าเชื้อมันจะกระโดดไปติดกันง่าย มันก็คงไม่ง่ายขนาดนั้น แต่ก็ต้องมีการศึกษาวิจัยต่อไป ในขณะที่นายแพทย์นครเปรมศรี ผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ ได้ระบุว่าการได้ข้อมูลจากสื่อสังคมออนไลน์ ต้องพิจารณาข้อมูลต่างๆด้วย จากข้อมูลเบื้องต้นหากการแพร่ระบาดเกิดขึ้นง่าย เพียงแค่เดินผ่านกันเพียงแค่ ห้า วิจริง จะพบการแพร่ระบาดขนาดใหญ่ในโรงพยาบาลได้ และกระจายไปเป็นจำนวนมาก แต่ในสถานการณ์จริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น เมื่อพบคนไข้ที่ทราบภายหลังว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า บุคลากรทางการแพทย์ ก็ยังมีโอกาสติดเชื้อได้น้อยอยู่ หากสวมใส่ชุดป้องกันที่ได้มาตรฐาน ดังนั้นเมื่อได้รับข้อมูลจากสื่อสังคมออนไลน์ขอให้ทุกคนนั้นไต่ตรองก่อนว่าจะเชื่อถือได้หรือไม่